ไปเลยครับบัด <coughs> นัดหมู่ไว้ปั๊มปตทครับ ออก คลิปครับมื้อนี้ ตามริ้วตัน เขียงใหญ่ครับ บ่รู้ว่านกต่อเฮาสิขันบ่บุ บ่ได้ต่อนกโดนแล้วครับผม ถ้าเฮ็ดงานบ่ได้ต่อนก เป็นครึ่งเดือนแล้ว ก็เอา อันนี้ไปครับมื้อนี้เอานกฝึกไป อเจ้าออก ไปเรียนลองเบิ่ง <coughs> ครับผม ครับผมตอนนี้ก็มา ถึง หม้องนัดหมายกันแล้วนะครับเนาะ ปั๊มปตททางออกหนองคายนะครับ จิบกาแฟกับถามหมู่ หาทีมงานครับ ทีมงานบ่ทันมาฮอด หาจิบกาแฟถ่าพี่น้อง ทางออกหนองคายนะครับ
<laughs> โอ้ฝันอิหยังกระดอกเดียวแล้วมื้อนี้
เสี้ยนใหญ่มากแล้วครับ
ฝันจนสะดุ้งแหม
<laughs> ฝันว่าได้ไปต่อนกริ้วตันบ่
เออ ฝันไปปราบผีนั่นเจ้านั่นแล้ว
<laughs>
โอ้
โอ้
เออแต่เราผีตัวนี้มันคือหายแท้ซั่น
อ่ะ
เออนี่ <laughs> ไปปราบผีแล้วเขาเออ
โอ้ไปหลายตัวตัวนี้จัน
<laughs> ร้องตัวแล้ว จวดตัวหนึ่งว่าจวดตัวหนึ่ง
อ่ะ
<laughs> มันได้ดีด้วย <laughs> โอ้แต่
ทีมงานก็มาแล้วครับ โอ้ยเทิงแบกเทิงพะเนียดเทิงนกกระโจมครับคุณ ปานสิออกรบ อีกสามกิโลครับ ตามริ้วตันกัน ครับ ตอนนี้เฮากับบ่ฮอดจุดหมายแล้วครับจุดหมายของริ้วตันอยู่ ต้องรอจักหน่อยครับรอให้สว่างซะก่อน เฮาค่อยสิต่อได้ครับ นี่ครับจุดหมาย จุดหมายคือเดินนี่แหละ ริ้วตันอยู่หันครับต้นนั้น โอ้จะได้เปิดไฟเป็นตัวนี้หัวหน้า
เอ๊ะ นี่ป่ะ
ครับครับมึงนี่ล่ะ ครบเครื่องเลยครับเพิ่นเอามาทั้งต้นไม้ทั้งขี้ดิน
โอ้
ครับ มือปราบครับมือปราบริวตัน ครับอาจารย์มาตั้งแต่เช้าๆกับว่าท่านเพียดพะเนียดพะนะ เอา เห็นแล้วบ่ข้อสันสันหัวหน้า ถือกินแล้วบ่
แม่น
ฮะ
แม่น
ถือกินแล้วบ่ขันนี่มันบ่
อืม
ว้าย ขันแล้วขันแล้ว
บ่เอาบ่เอา
ฮะ
คือเก่าหั่นล่ะ
ว้ายว้ายมาไกลๆดอมาตั้งว่าร้อยห้าสิบกิโล <laughs> คือเป็นจังซั่นล่ะ แล้วว่ามัน ว่ามันไกลเนาะหั่นเนาะ ตัวใหญ่หลาย
แม่นหนาวติ
บ่บ่ถือกินแล้ว
กินแล้วไง นอนแถวนี้เนาะ
เฮ้ยแล้วก็บินออกจากต้นนั่นเนาะเนาะ
มันมันบ่มีนกเป็นหยังถ้ามันมีมันขันแล้วแต่เช้าน่ะ
ตื่นแล้ว
แม่น
ครับแล้วขอตัวให้เซียนเพิ่นเพียดพะเนียดจักบาทกันเด้อครับบัดนี้ ถ้าบ่มีนกป่าหม้องนี้เราก็ย้ายหนี
ผมแม่น เอาไหม
เบ้ย ครับ ซ้อมก่อนพะนะ
เป็นไง
โอ้หมอนั่นก็ว่ามันบ่ได้เอาปากมันนำแหมครับ <laughs> ว่าสิบ่ฮ้องนำหมู่ อาจารย์ต้นได้เฮาบัดนี้
ทางนู้นเป็นทุ่งนาบ่
ก็บ่เชิงธงดอกครับ
มันเป็นทุ่ง
นี่ครับอเจ้าครับอเจ้าก็มาน้ำเพิ่นอยู่ โดนๆเทื่อออกป่าครับ เอาเอาเลาะๆนี่ล่ะเฮาไป ปักปักขึ้นครับ